สวัสดีครับท่านผู้ว่าครับ
สวัสดีครับคุณสุชาติครับท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านครับ
ครับผม ครับผมก็นับว่าเป็นอีกหนึ่งวันนะครับหนึ่งสัปดาห์ที่เราจะได้มาพบปะอู้เอิญกันตรงนี้นะครับท่านครับ
ครับผม
เพื่อที่จะได้นำสาระข่าวสารงานต่างๆของจังหวัดพะเยามาอู้เอิญให้กับพี่น้องชาวพะเยากัน
ครับ ครับ
ครับในห่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาก็มีกิจกรรมหลากหลายอย่างนะครับท่านครับครับในการจัดงานประชุมกาชาดนะครับเพราะว่าอาทิตย์ที่ผ่านมาท่านก็ได้อู้เอิญไว้เหมือนกันเน้อว่ากิจกรรมในงานเปิ้นก็มากันนักกันหลายนะครับโดยเฉพาะพี่น้องในส่วนของจังหวัดใกล้เคียงของเราที่เปิ้นมาร่วมประชุมกัน
ครับ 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 ครับ
ได้ยินข่าวว่ามีการจัดกิจกรรมอย่างหลากหลายอย่างอยากจะให้ท่านผู้ว่าได้มาอู้เอิญถึงการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ว่าชาวจังหวัดพะเยาของเราได้อะหยังพ้องจากการจัดกิจกรรมประชุมกาชาดภาค10ของจังหวัดพะเยาที่ผ่านพ้นไปครับ
ครับ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับสัปดาห์ที่แล้ววันศุกร์ที่ 28มิถุนายนนะครับจังหวัดพะเยาได้รับเกียรติเป็นเจ้าภาพจัดการประชุมเหล่ากาชาดภาค10มี6จังหวัดภาคเหนือตอนบน
ครับผม ครับผม ครับผม
นะครับมีพะเยาเชียงรายเชียงใหม่ลำพูนลำปางแม่ฮ่องสอน
ครับผม
นะครับก็ได้จัดกันที่หอประชุมพญางำเมืองมหาลัยพะเยานะครับซึ่งก็ก่อนถึงวันประชุมคือตอนเมื่อแลงวันที่27เราก็มีงานเลี้ยงต้อนรับนะครับผู้เข้าร่วมประชุมซึ่งมาจากแต่ละจังหวัดนะครับจำนวนถึง800กว่าคนนะครับแล้วก็ในวันรุ่งขึ้นตอนเช้าวันที่28ก็มีพิธีเปิดการประชุมเป็นทางการโดยได้รับเกียรติจากท่านพระนายสุวรรณรัตน์ซึ่งเป็นอดีตปลัดกระทรวงมหาดไทยซึ่งเพิ่งเกษียณอายุราชการไป
ครับ ครับ ครับผม
แล้วก็มีตำแหน่งปัจจุบันคือเป็นผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมบริหารกิจการเหล่ากาชาดสภากาชาดไทยท่านได้กรุณาเดินทางมาเป็นประธานพิธีเปิดแล้วก็มาให้กำลังใจกับบรรดาคณะกรรมการสมาชิกเหล่ากาชาดรวมทั้งกิ่งกาชาดทุกอำเภอในเขตภาค10
ครับ
6จังหวัดภาคเหนือตอนบนนะครับ
ครับผม
ซึ่งมากัน800กว่าชีวิตนะครับ
ครับ
ก็มาร่วมประชุมกันก็ได้รับความร่วมมืออย่างดียิ่งนะครับ
ครับ
จากภาคส่วนที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะจากทางมหาวิทยาลัยพะเยาท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยพะเยาท่านศาสตราจารย์พิเศษดร.มณฑลสงวนเสริมศรี
ครับผม ครับ
นะครับได้กรุณาอนุเคราะห์ให้ใจหอประชุมที่กว้างขวางโอโถงสง่างาม
ครับ
นะครับทำให้จังหวัดพะเยานั้นได้หน้าได้ตาไปตัวนะจะเป็นหอประชุมที่
ครับ
ขนาดใหญ่รองรับผู้เข้าร่วมประชุมได้มากมายนะครับแล้วก็ได้มอบหมายให้ครูบาอาจารย์เจ้าหน้าที่มาช่วยดูแลอำนวยความสะดวกนะครับในการเตรียมการเตรียมงานรวมทั้งในวันประชุมซึ่งผู้มาประชุม800กว่าคนนะครับเกือบ900คนรวมทั้งท่านประธาน
ครับผม ครับ อ๋อครับผม
ที่มาเป็นประธานเปิดเพิ่นก็มีความประทับใจเพิ่นว่าโอ้พะเยามีมหาวิทยาลัยที่ขนาดใหญ่ภูมิทัศน์สวยงามนะครับมีพื้นที่กว้างขวางหลายคนบ่เคยมาพะเยาหลายคนบ่เคยมาหันมหาวิทยาลัยพะเยาก็
ครับ <chuckles> อืมครับ ครับ
มีความประทับใจนะครับ
ครับ
นึกว่าถึงว่าพะเยาเขาจะมีมหาวิทยาลัยนะครับก็ถือว่าเป็นหน้าเป็นตาเจ้าพะเยาที่เขามีสถาบันอุดมศึกษาระดับมหาวิทยาลัยตั้งอยู่แล้วก็ได้บริการแก่ชุมชนโดยนอกเหนือจากจัดการศึกษาให้
ครับ
เยาวชนนักเรียนนักศึกษาแล้วก็ยังให้บริการชุมชนเช่นอนุญาตให้ทางจังหวัดทางหน่วยงานภายนอกเนี่ยได้ไปใช้บริการ
ครับผม
นะครับในสถานที่อันนี้ก็เท่ากับว่าได้ร่วมกันเป็นเจ้าภาพอย่างดีนะครับ
ครับ
และนอกจากนี้ก็มีบรรดาส่วนราชการต่างๆท่านในอำเภอทุกอำเภอทั้ง9อำเภอของจังหวัดพะเยาก็ได้สนับสนุนนะครับการจัดการประชุมที่ได้รับความสำเร็จแล้วก็ถือว่าเป็นผลพลอยได้อย่างหนึ่งที่เจ้าพะเยาเขาได้รับในครั้งนี้ก็คือในเรื่องของความประทับใจของผู้มาเยือนพะเยา
ครับผม
ได้มาฮู้มาหันพะเยามีความพร้อม
ครับ
ในการจัดประชุมขนาดใหญ่ได้มีมหาลัยรองรับแล้วก็ที่สำคัญก็คือได้นำเอาผลิตภัณฑ์สินค้าที่มีชื่อเสียงของจังหวัดพะเยาโดยเฉพาะโอท็อป
อ๋อ ครับ ครับผม
นะครับสินค้าต่างๆนำมาจำหน่ายทั้งหมด20รายการนะครับ
โอ้ครับ
ที่บรรดาทางกลุ่มอาชีพต่างๆโดยท่านพัฒนาการจังหวัดได้ประสานมานะครับก็สามารถจำหน่ายได้
ครับ
มีรายได้รับรายได้ถึง
โอ้ครับ
164,228 บาท
ครับ
นะขายกำเดียวนะฮะคนที่มาประชุมเพิ่นก็ช่วยอุดหนุนซื้อกลับไปบ้านนะครับ
ครับ โอ้ครับผม
โอ้ได้ขายหมดนะฮะประเภทจักสานผักตบชวาปลาส้มเบาะรองนั่งชาลืมผัวผลิตภัณฑ์อะไรต่างๆนะครับ
ครับผม ครับ
กลุ่มผลิตภัณฑ์ชาวเขาแปรรูปผ้าทอต่างๆเนี่ยขายดิบขายดีนะฮะ
ครับ ครับผม
ได้แสนปลายมันน่าเชื่อนะฮะอัน้นี้ก็เป็นผลไปได้จากการจัดประชุมเนี่ย
โอ ครับ ครับ
อันนี้เป็นตัวอย่างอย่างหนึ่งที่อยากจะเรียนให้พ่อแม่พี่น้องชาวพะเยาได้รับทราบว่า ถ้าจังหวัดเฮาเนี่ยมีการมีงานนะครับ
ครับ
มีการส่งเสริมในเรื่องการประชุมนักๆการท่องเที่ยวต่างๆเนี่ยรายได้หมู่นี้มันเกิดขึ้น
ครับผม
นะครับก็ทำให้เศรษฐกิจเฮาดีขึ้นด้วยอันนี้ต้องขอบคุณนะครับในความร่วมมือของทุกภาคส่วนรวมทั้งพี่น้องชาวพะเยาที่ได้มีส่วนร่วมในการต้อนรับในการทำให้การประชุมในครั้งนี้ได้สำเร็จลุล่วงนะครับแล้วก็เป็นชื่อเสียงเป็นความงดงามที่เรา
อืม ครับ ครับ อืม
ได้รับจากการชื่นชมนะฮะทุกคนมาแล้วก็ชื่นชมจังหวัดพะเยาว่าเยี่ยมมากมีคนประทับใจนะครับ
โอ้ครับ ครับผม ครับ
อันนี้ก็ขอได้รายงานให้พ่อแม่พี่น้องได้รับฟังได้รับทราบกันครับ
ครับผมก็ถือว่าเป็นการจัดงานที่ผ่านพ้นไปด้วยดีนะครับเนาะทุกภาคส่วนที่เปิ้นได้มาร่วมกิจกรรมกันในวันนั้นก็ชื่นชมกันนะครับเนาะครับก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีของชาวจังหวัดพะเยานะครับ
ครับ ครับ
ครับท่านครับ ภารกิจของท่านก็มีหลากหลายนะครับโดยเฉพาะในการปฏิบัติงานอย่างต่างๆที่ห้วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับได้มีพิธีทบทวนคำปฏิญาณวันคล้ายวันสถาปนาลูกเสือแห่งชาติโอ้อันนี้ก็เป็นกิจกรรมสำคัญนะครับเนาะของพี่น้องชาวพะเยาเหมือนกัน
ครับ ครับก็ทุกวันที่1กรกฎาคมของทุกปีเป็นวันคล้ายวันสถาปนาคณะลูกเสือแห่งชาตินะครับ
ครับ ครับผม
สำหรับปี 2556 นี้ก็ได้จัดขึ้นที่โรงเรียนพะเยาพิทยาคม
ครับ
อำเภอเมืองพะเยาจังหวัดพะเยานะครับซึ่งผมก็ได้รับเชิญให้ไปเป็นประธานในการทำพิธีดังกล่าวนะฮะก็มีการสวนสนามมีการนำกล่าวคำปฏิญาณนะครับแล้วก็ได้
ครับ ครับผม ครับ
ร่วมกิจกรรมที่ทั้งครูบาอาจารย์ผู้บริหารสถานศึกษาหลายโรงเรียนนะฮะได้นำละอ่อนนักเรียนที่เป็นลูกเสือเนตรนารีต่างๆรวมทั้งครูบาอาจารย์ที่เป็นผู้บังคับบัญชาของลูกเสือเนตรนารีก็ได้มาร่วมกิจกรรมกันเป็นการแสดงออกถึงความระลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวซึ่งเป็นองค์พระผู้พระราชทานกำเนิดลูกเสือไทยนะครับเพื่อที่จะได้ปลูกฝังให้เยาวชนได้เป็นพลเมืองดีนะครับตามอุดมการณ์ของลูกเสือนะครับ
ครับ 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 ครับ
ก็ได้หันถึงความพร้อมเพรียงของ
อืม
ทางสถาบันการศึกษาต่างๆนะฮะตลอดจน
ครับ
บรรดาลูกเสือนักเรียนเนตรนารีต่างๆนะฮะที่ได้มาร่วมกันอย่างแข่งขันเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ
ครับ ครับผม
จำนวนถึง1,000 กว่าคนนะครับ
โอ้ครับ
เต็มสนามโรงเรียนพะเยาพิทยาคมอันนี้ก็เป็นสิ่งที่งดงามก็ขอชื่นชมนะครับในความพร้อมเพรียงความสามัคคีของทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องครับ
ครับก็ผ่านพ้นไปนะครับเมื่อวันที่1กรกฎาคม2556ที่ผ่านมานะครับณโรงเรียนพะเยาพิทยาคมนะครับเนาะ
ครับ
ครับก็ถือว่าเป็นพิธีทบทวนคำปฏิญาณวันคล้ายวันสถาปนาลูกเสือแห่งชาติของจังหวัดพะเยาที่จัดขึ้นนะครับครับท่านครับจังหวัดพะเยาของเราก็ได้จัดเกี่ยวกับ การป้องกันภัยนะครับเนาะ
ครับ
ของชุมชนและก็หมู่บ้านนะครับซึ่งจังหวัดพะเยาของเราก็ได้มีการเตรียมความพร้อมอย่างต่างๆเหล่านี้ท่านผู้ว่าก็ได้ไปร่วมกิจกรรมกันตรงนี้อยากจะให้ท่านเอามาอู้เอิญเหล่าสู่ให้กับพ่อแม่พี่น้องได้ฟังกันสักน้อยหนึ่งนะครับที่อำเภอเชียงคำบุญนะครับนี่นะครับ
ครับเมื่อวันอังคารที่2กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับ
ครับผมอืม
ผมมีโอกาสได้ไปที่บ้านน้ำลาวหมู่ที่7 ตำบลแม่ลาวอำเภอเชียงคำซึ่งณที่นั่นทางสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดพะเยาได้ไปจัดกิจกรรมที่เรียกว่าโครงการเตรียมพร้อมป้องกันภัยประจำชุมชนหมู่บ้านนะครับ
ครับ ครับผม โอ้ครับ ครับผม
ตัวบริเวณศาลาอเนกประสงค์บ้านน้ำลาวหมู่ที่7ตำบลแม่ลาวอำเภอเชียงคำนะครับเป็นโครงการประจำปี 2556 ที่ทาง จังหวัดพะเยาเราได้เลือก จัดขึ้นนะครับทั้งนี้ก็เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมของบรรดาพี่น้องประชาชนคนในพื้นที่
ครับ
นะครับให้ได้ตระหนักในเรื่องของการเฝ้าระวังในการเตรียมพร้อมที่จะรับกับภัยพิบัติต่างๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งภัยธรรมชาติทราบว่าที่บ้านน้ำลาวหมู่7ตำบลแม่ลาวอำเภอเชียงคำเมื่อประมาณหลายปีก่อนประมาณปี
อืม ครับ
2551 เคยเกิดน้ำป่าไหลหลาก
ครับ โอ้ครับ
เข้าในพื้นที่เกิดความเสียหายนะครับมากมายทางสำนักงานป้องกันบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดพะเยาก็ได้หันถึงความสำคัญก็ได้นำเครื่องมือในการเตือนภัยนะครับไปติดตั้งซึ่งในวันดังกล่าวนั้นก็ได้มีการฝึกซ้อมพี่น้องชาวบ้านในหมู่บ้านนะครับ
ครับผม ครับ
ว่าสมมุติเหตุการณ์ว่ามีการแจ้งเตือนภัยว่ามีกรณีที่เกิดอุทกภัยขึ้นมาอย่างฉับพลันทันทีเนี่ยก็จะมีการส่งสัญญาณทางหอเตือนภัยนะครับซึ่งได้มีการสร้างอย่างถาวรแข็งแรง
ครับ ครับผม อืม ครับ
นะครับแล้วก็ทันสมัยนะครับตั้งอยู่ใจกลางหมู่บ้าน
โอ้ครับผม ครับ
ก็จะส่งสัญญาณมาจากส่วนกลางศูนย์เตือนภัยพิบัติอย่างนี้ส่งมาแล้วก็จะให้ประชาชนได้รู้ว่าขณะนี้เกิดภัยแล้วก็จะต้องเตรียมตัวในการเคลื่อนย้ายอพยพไปอยู่ไหนนะ
ครับ ครับ
พี่น้องชาวบ้านก็ปากันไป นะฮะรวมตัวกันแล้วก็ออกจากบริเวณที่อันตรายนะฮะไปสู่ในจุดที่ปลอดภัยแล้วก็มีการสำรวจความเสียหายมีคนบาดเจ็บมีคนอย่างเพื่อก็ช่วยกันหามช่วยกันปฐมพยาบาล
ครับผม ครับ อ๋อ ครับ
นะครับมีการตรวจสอบ ความเสียหายต่างๆก็ช่วยกันดูแลอย่างเข้มแข็ง
ครับ
นะครับมีการส่งสัญญาณมีการรายงานต่างๆนะครับเครื่องไม้เครื่องมือโดยเฉพาะทางอบต.แม่ลาวต่างๆก็มีเครื่องมือทั้งรถกู้ภัยทั้งเจ้าที่อปพลสตบอย่างนี้ฮะตำรวจหมู่บ้านกำนันผู้ใหญ่บ้านทุกคนมีความตื่นตัวเข้มแข็งผมก็สังเกตดูแล้วก็สอบถามทางท่านนายอำเภอภูมิชัยตะพันแก้วท่านอำเภอเชียงคำแล้วก็ทางผู้ใหญ่บ้านกำนันอบต.นะท่านนายกทั้งหลายก็บอกว่าที่นี่เป็นหมู่บ้านที่มีประสบการณ์เรื่องนี้
ครับ ครับ ครับผม ครับ โอ้ก็เลยตื่นตัวกันเนาะครับเนาะอืมครับ
นะครับแล้วก็ ตื่นตัวกัน นะครับหันถึงความฉับไวความพร้อมต่างๆนะครับเพิ่นทำกันอย่างจริงจังในการซ้อมนะครับผมดูแล้วผมก็ชื่นชมว่าเพิ่นเอากันแต่
ครับผมอืม
แล้วก็ดูแล้วทำให้เข้าใจในกระบวนการในการที่จะช่วยเหลือกัน
<laughs> ครับ ครับโอ้
ในการบ่ให้เกิดความสูญเสียขึ้น
ครับ
นะครับอันนี้ก็ขอขอบคุณในความเสียสละความร่วมมือของพี่น้องชาวบ้านที่ตระหนักในความสำคัญของภัยต่างๆที่เกิดขึ้นแล้วก็พร้อมที่จะมาช่วยดูแลกันเองเป็นเบื้องต้น
ครับโอ้ครับ
นะครับก่อนที่ทางราชการจะเข้าไปช่วยเหลือ
ครับผมอันนี้ก็ถือว่าเป็นโครงการเตรียมความพร้อมป้องกันภัยชุมชนหรือว่าหมู่บ้านนะครับซึ่งท่านผู้ว่าก็ได้ไปร่วมสังเกตการไปดูอะไรอย่างต่างๆเพราะว่าความเสียหายอย่างต่างๆบัดเดี๋ยวนี้มันรู้สึกว่าธรรมชาติมันจะรุนแรงเนาะครับเนาะ
ครับ เกิดบ่อยครั้งแล้วก็มีความรุนแรงยิ่งขึ้นโดยเฉพาะเรื่องภาวะโลกร้อนเนาะ
อืมครับ ครับ ครับ
มันก็ผิดเพี้ยนไปหมดฤดูกาลหน้าฝนฝนก็ไม่ค่อยตก
ครับ ฝนก็บ่ตกครับอืม
นะครับหน้าหนาวก็หนาวบ่กี่วันนะ
<laughs>
แต่เอารู้สึกจะอากาศจะร้อน
ครับ ครับอืมครับ
ยาวนะครับ แล้วสิ่งเหล่านี้ก็เป็นเรื่องที่พี่น้องชาวบ้านต้องเรียนรู้ที่สำคัญต้องช่วยกันดูแลรักษาทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมโดยเฉพาะป่าไม้ต้นน้ำลำธารต้องช่วยกันรักษาเพราะถ้าบ่รักษาแล้วก็คือภัยหายนะมันจะเกิดขึ้นนะครับ
ครับ ครับผม ครับ อืม ครับ ครับ
อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ขอบอกกล่าวฝากไว้เลยครับ
ครับผมก็ต้องมาช่วยกันอู้เอิ้นในเรื่องเกี่ยวกับป่าไม้อย่างต่างๆอย่างท่านผู้ว่าบอกนะครับเนาะจะได้ก็
ช่วยกันดูแลช่วยกันรักษาอย่าไปทำลายแล้วก็ปลูกเพิ่มนักๆนะครับเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆก็เตรียมพร้อมมีการหมั่นฝึกซ้อมไว้
ครับ ครับผม ครับ
ถึงเหตุการณ์เฉพาะหน้าเร่งด่วนมาก็สามารถที่จะลดความเสียหายได้ป้องกันความเสียหายได้ครับ
ครับผมครับครับอันนี้ก็เป็นโครงการดีๆนะครับที่เรามีการฝึกซ้อมเตรียมพร้อมกันไปนะครับ
ครับ
ครับท่านครับได้ยินข่าวว่าเปิ้นมีการประชุมคณะกรรมการเกี่ยวกับการป้องกันการค้ามนุษย์ของจังหวัดพะเยาของเราเนาะครับเนาะ
ครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นนโยบายสำคัญของรัฐบาลนะครับ
โอ้ครับ
ที่ ได้มีการกำชับกำชามายังส่วนราชการหน่วยงานที่ข้องที่ต้องเอาใจใส่กัน
ครับ
เพราะว่าทางรัฐบาลไทยเขาเนี่ยได้ไป ลงนามในอนุสัญญากับทางสหประชาชาติที่จะต้องร่วมมือกับเปิ้น
ครับ อ๋อครับ
เพราะเปิ้นถือว่าเป็นเรื่องของสากล
สากลเลยเนาะครับเนาะ
ทุกประเทศในโลกจะต้องร่วมมือกันเปิ้นถือว่าคนเฮาหรือมนุษย์เฮานั้นนะทุกคน
อืม
มีศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์การที่บางประเทศปล่อยปละละเลยปล่อยให้มีการกระทำที่เข้าข่ายตามกฎหมายป้องกันปราบปรามการค้ามนุษย์เนี่ยนะ
ครับผม
เช่นมีการค้าแรงงานมีการเกี่ยวกับการค้าประเวณี
อืม ครับ
นี่นะ
ครับผม
แรงงานเด็กหรือว่ามีการปล่อยให้ มีการใช้ความรุนแรง
ครับ
กับ คนอื่นนะครับ
ครับ
คนในครอบครัวหรือว่าคนพิการคนที่ช่วยเหลือตัวเองบ่ได้หรือแม้กระทั่งในเรื่องเกี่ยวกับละอ่อน
อืม ครับ ครับ
ที่ท้องก่อนวัยอันควรไอ้ต่างๆเหล่านี้มันเป็นปัญหาที่พัวพันกันหมดเป็นปัญหาทางสังคมโดยเฉพาะในเรื่องของการค้ามนุษย์นั้นจะมุ่งในเรื่องการแสวงหาผลประโยชน์
อืม ครับผมครับ โอ้ครับ
นะทั้งที่คนที่เป็นคนค้าเองหรือว่าคนที่อยู่ในกระบวนการที่เกี่ยวข้องผู้สนับสนุนมีความผิดทั้งสิ้น
โอ้ครับผม
นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ทางจังหวัดทุกจังหวัดจะต้องเอาใจใส่ในเพราะทางฝ่ายตำรวจเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องสำคัญมากนะฮะท่านรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดพะเยาท่านพันเอกท่านสุเทพซึ่งดูแลงานในด้านนี้
ครับผม ครับ ครับ
เพื่อนบอกว่า ท้องที่ไหนถ้าปล่อยให้มีการกระทำผิดในข่ายการค้ามนุษย์แล้วก็มีหน่วยงาน จากหน่วยเฉพาะกิจจากนอกพื้นที่มาจับกุมเนี่ย
อืม ครับผม
ย้ายทันทีเลยนะ ผู้บังคับบัญชา
<laughs> ครับ ครับผม
เจ้าของพื้นที่ต้องถูกเด้งย้ายทันที
ครับผม
นะครับตั้งแต่ผู้กำกับรองผู้กำกับสารวัตรสวปอย่างโดนหมดอะนะหลายพื้นที่โดนกันมาบ่อยเพราะนั้นเพิ่นก็ค่อนข้างจะเข้มงวด
ครับผมอืม ครับ ครับ ครับ
นะครับเพราะดีบดีก็หม้อข้าวหม้อแกงกระเด็นกันนะครับอันนี้ก็จะต้องเอาใจใส่กันก็เป็นเรื่องที่ต้องร่วมมือกัน
<laughs> ครับ ครับ
นะครับแล้วก็หลายๆฝ่ายทั้งในด้านสาธารณสุขทั้งด้านพัฒนาสังคม
ครับ
ทั้งในด้านของฝ่ายปกครองทั้งในส่วนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
ครับ
ทั้งสถานศึกษาทั้ง องค์กรพัฒนาเอกชน NGO ต่างๆต้องร่วมมือกันทุกฝ่ายนะครับ
ครับครับผม ครับ
ในการประชุมของจังหวัดพะเยาเฮาก็ได้มีการ แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันแล้วก็นำเอาปัญหาอุปสรรคต่างๆมาอู้มาปรึกษากัน
อ๋อครับ ครับ
ว่าเนี่ยจะได้ในพื้นที่จังหวัดพะเยาเฮาบ่มีปัญหาทำนองนี้เกิดขึ้นต้องเรียนตามตรงว่าในอดีตเนี่ย
ครับผม
จังหวัดพะเยาเฮาก็เป็นจังหวัดเป้าหมายที่ถูกเพ่งเล็ง
อืม ครับผม
ในเรื่องเกี่ยวกับการค้ามนุษย์นะครับ
การค้ามนุษย์อืม
ที่ทำความเสื่อมเสียกับภาพลักษณ์ชื่อเสียงในอดีตนะครับแต่ปัจจุบันก็ดีขึ้นมานักละแต่ว่าก็มันก็ยังมีอยู่บางทีก็ลักษณะของแอบแฝงตามสถานประกอบการสถานบริการอย่างต่างๆเนี่ยนะ
ครับ ครับ ยังมีอยู่ อืมครับ ครับผม
ซึ่งก็ได้เอาข้อมูลมาแลกเปลี่ยนกันเรื่องเหล่านี้ก็เรียนว่าเป็นเรื่องที่เป็นนโยบายสำคัญของรัฐบาลแล้วก็เป็นเรื่องที่เราจะต้องปฏิบัติได้มาตรฐานนะครับให้ต่างประเทศเพิ่นยอมรับเชื่อถือถ้าเราบ่เอาใจใส่
อืม
อย่างจริงจังเนี่ยเราจะถูกเพิ่นแอนตี้หรือต่อต้าน
ครับ
นะครับโดยเฉพาะเราจะส่งเข้าไปขายต่างประเทศเอาพืชผักผลไม้
อืม
กุ้งแช่แข็งอย่างต่างๆส่งไปถ้าเปิ้น ถือประเด็นเรื่องนี้ว่าประเทศไทยเฮาบ่เอาใจใส่เรื่องนี้เนี่ย
ครับ
เปิ้นก็จะบ่ฮับซื้อ
โอ
เปิ้นบ่อุดหนุนเปิ้นถือว่าเฮาปล่อยปละละเลย
้ครับ ครับ ครับ
บ่ให้ความสำคัญในเรื่องของศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์
ครับ
ปล่อยให้มีการกดขี่ข่มเหงมีการ แสวงหาผลประโยชน์
ครับ
จากกระบวนการในเรื่องการค้ามนุษย์ดังกล่าวนะครับ
ครับ
อันนี้เราก็ต้องป้องกันกันเพราะ
ครับ
เราต้องอยู่ร่วมกับคนอื่นในสังคมโลก
ครับ
นะครับแล้วก็แสดงให้หันถึงในเรื่องเกี่ยวกับการที่เคารพในเรื่องสิทธิ
ครับ
นะฮะมนุษยชนต่างๆนะเราต้องทำบ่ให้ถูกเพิ่นต่อต้านนะครับบ่ให้เพิ่นได้มากล่าวหาเราต้องพิสูจน์ตัวเองนะครับอันนี้ต้องทำกันอย่างจริงจังแล้วก็ขอให้ช่วยกันดูแลสอดส่องนะครับถ้าหากว่าที่ใดมีพฤติการในลักษณะที่เป็นการค้ามนุษย์นะครับในประเภทประเด็นต่างๆสามารถแจ้งมาได้นะครับผ่านศูนย์ช่วยเหลือทางสังคมก็ได้
ครับ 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 โอ้ครับที่ท่านผู้ว่าอู้เอิ้นในติดแล้วเนาะ
นะครับ OSCC
อืมครับ
หมายเลขโทรศัพท์จำง่ายๆ
ครับ
1300 นะฮะ
1,300นะครับเนาะ
1300โทรไปเถอะนะฮะจะมีเจ้าหน้าที่ที่รับแจ้งเหตุพอรับแจ้งเหตุเพื่อก็จะประสานกันเอง
ครับ ครับ ครับผม อ๋อครับ
นะครับในการเข้าไปตรวจสอบปัญหาที่เกิดขึ้นแล้วก็จะมีการส่งต่อให้เจ้าที่เกี่ยวข้องในการที่จะดำเนินการช่วยเหลือนะครับ
ครับผมครับอันนี้ก็คือประเด็นการค้ามนุษย์นะครับซึ่งจังหวัดพะเยาเขาก็ถือเอามาปฏิบัติอย่างเข้มข้นด้วยนะครับ
ครับ
โดยเฉพาะเจ้าที่ตำรวจนะครับอย่างท่านผู้ว่าราชการจังหวัดได้อู้เอิ้นนะครับว่าท่านเข้มข้นมากแล้วก็เอาจริงเอาจังนะครับหากพื้นที่ไหนมีการปล่อยปละละเลยให้มีการค้ามนุษย์โอ้จะใจมาตรการเด็ดขาดเด้งทันทีเลยเนาะ
ครับ ย้ายกันทันทีครับ
ครับผมก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับที่เขาจะต้องมาดูแลในเรื่องเกี่ยวกับการค้ามนุษย์ต่างๆในจังหวัดพะเยาของเรากันตรงนี้นะครับพ่อแม่พี่น้องก็เห็นในสิ่งที่บ่ดีบ่ดักเหล่านี้นะครับในเรื่องของการค้ามนุษย์ก็แจ้งไปได้1300นะครับ
ครับ
ก็อู้เอิ้นกันนะครับเน้อช่วยกันสอดส่องบ้านเมืองเขาก็จะได้อยู่เย็นเป็นสุขสงบเรียบร้อยดีนะครับเนาะ
ครับ
ครับผมท่านครับมีแห่งโครงการหนึ่งนะครับซึ่งทางด้านพี่น้องสตรีเฮาเนาะเปิ่นก็ได้มีการจัดการเสวนาเกี่ยวกับโครงการบทบาทสตรีกับการพัฒนาสตรีฐานรากอีนะครับเปิ้นว่าฉะนั้นเนาะของจังหวัดพะเยาของเฮาที่ผ่านมาเมื่อวันพุธเนาะ
ครับ ครับ
เป็นจะได้กันพ้องครับท่านผู้ว่าครับ
ก็เป็นโครงการที่เป็นนโยบายของรัฐบาล
ครับผม
ในเรื่องของการที่จะสนับสนุนให้สตรีได้มีบทบาท
ครับ
ในการที่จะพัฒนาตนเองแล้วก็เป็นส่วนขับเคลื่อนในการพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากนะครับ
ครับ
เป็นโครงการที่ทางธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรนะครับหรือธกส.เนาะ
ครับผม ครับผม
และร่วมกับคณะกรรมาธิการกิจการเด็กเยาวชนสตรีผู้สูงอายุและผู้พิการซึ่งมีท่านสส.อรุณีชำนาญยาส
ครับ ครับ
ส.จังหวัดพะเยาเป็นประธานเพิ่นก็ได้นำคณะ
เอา
กรรมาธิการและก็นำผู้บริหารจากธกส.กรุงเทพ
ครับ ครับ
มาร่วมจัด
อืม
โครงการขึ้นที่โรงแรมพะเยาเกตเวย์นะครับ
ครับผม
โดยเชิญบรรดาสตรีนะครับที่เป็นกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีจากพื้นที่ต่างๆนะครับประมาณ200คนนะครับ
ครับ
มา ร่วมพบปะกันในการที่จะรับฟัง การชี้แจงให้ความรู้ความเข้าใจในเรื่องของสตรีว่าจะเนี่ยจะใดที่จะส่งเสริมให้สตรีทั้งหลายนั้นได้มีโอกาสในการที่จะดูแลตนเองในเรื่องของอาชีพเรื่องของรายได้แล้วก็ดูแลครอบครัวรวมทั้งสามารถที่จะดูแลสังคมได้ด้วย
ครับ ครับผม
เป็นสังคมเอื้ออาทร
อืม
สามารถที่จะช่วยขับเคลื่อน
ครับ
การพัฒนาประเทศได้นะครับ
ครับ
ซึ่งก็ได้รับความกรุณาจากผู้หลักผู้ใหญ่ในส่วนกลางมากมายนะฮะ
ครับผม
ทั้งท่านสส รุณีที่เป็นประธานกรรมาธิการทางคณะกรรมาธิการหลายท่านก็มาทางธกส.ผู้หลักผู้ใหญ่มานักนะฮะกรรมการธกส.ใหญ่เลยฮะท่านวิรัตศักดิ์จิราภาพงษ์อย่างนี้นะครับ
ครับอืม ครับผม ครับ
แล้วก็ ทาง กองทุนพัฒนาบทบาทสตรีแห่งชาตินะครับดร.คณิษฐากาญจนะรังสีนนท์ทางอธิบดี
ครับ
ทางหน่วยงานพัฒนาสังคมต่างๆมาช่วยกัน
ครับ
นะครับในการอบรมแล้วก็รับฟังข้อคิดเห็นข้อมูลปัญหาอุปสรรคจากกลุ่มสตรีในจังหวัดพะเยาเฮานะครับ
ครับ
เพื่อที่จะได้มองถึงแนวทางในอนาคตด้วยว่าจะขับเคลื่อนกันอย่างไรนะครับอันนี้ก็เป็นประโยชน์อย่างยิ่งนะฮะสำหรับสตรีจังหวัดพะเยาเฮาที่ได้รับโอกาสอันสำคัญตามโครงการนี้ทราบว่าเป็นโครงการนำร่องแห่งแรก
ครับ ครับ อ๋อ
ของประเทศนะฮะ
เปิดมาพะเยาเลยเนาะครับเนาะอืมครับครับผม
ที่ได้เลือกจังหวัดพะเยานะครับ โดยได้สนับสนุนเงินงบประมาณที่จะให้เป็นเงินในการเป็นแหล่งทุนลดแหล่งเงินทุนนะครับ
ครับ
ในการที่จะส่งเสริมอาชีพและก็ให้ความรู้กับกลุ่มผู้ที่มาร่วมโครงการที่จะสามารถที่จะผลิตสินค้าส่งเสริมด้านการตลาดการจำหน่ายสินค้าพัฒนากลุ่มลูกค้าอย่างต่างทางธกส.เพิ่นก็มาแนะนำ
ครับ
นะครับแล้วก็
อืมครับผม
มีทางพัฒนาสังคมมีทางธกส.มีหลายๆหน่วยนะฮะมาช่วยกันมากมายอันนี้ถือว่าเป็นโอกาสอันดีสำหรับจังหวัดพะเยาเฮาที่ได้รับความกรุณาจากหลายๆฝ่ายนะครับอันนี้ก็อยากจะมาเล่าให้ฟังว่าพะเยาเฮานั้นเป็นจังหวัดเป้าหมายสำคัญที่ในระดับนโยบายของรัฐบาลนั้นเป็นพยายามที่จะเข้ามาช่วยดูแลในการยกระดับคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนในกลุ่มเป้าหมายต่างๆนะครับรวมทั้งกลุ่ม
ครับ ครับ
สตรีนี่ด้วยนะครับ
ครับผมก็ถือว่าเป็นโครงการที่ดีนะครับที่เป็นมองเห็นถึงความสำคัญกันตรงนี้เลือกพื้นที่เป้าหมายโดยเฉพาะจังหวัดพะเยาเขาเป็นตีแรกนะครับเนาะจัดกิจกรรมกันก็ถือว่าได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้แล้วก็ได้รับทราบปัญหาต่างๆในการพัฒนาของพี่น้องสตรีจังหวัดพะเยาของเรานะครับ
ครับ ครับ
ครับผมท่านครับพี่น้องเกษตรกรเจ้าไร่เจ้านาของเราก็คงจะยิ้มได้น้อยแล้วนะครับบัดเดี๋ยวนี้เนาะ
อ๋อครับ
ทางรัฐบาลเปิ้นก็มีการปรับเปลี่ยนโครงการรับจำนำเข้ารายละเอียดอย่างต่างๆตรงนี้พ่อแม่พี่น้องบางคนบางท่านยังบ่รับรู้รับทราบแต่อยากจะให้ท่านผู้ว่า
ครับ
ช่วยอู้เอิ้นให้กับพี่น้องเจ้านาพะเยาเฮาได้รับทราบ
เมื่อ วันที่18เดือนมิถุนายนที่ผ่านมาก็มีมติ
ครับผม
ในเรื่องของการปรับ
อ๋อครับ
ลดราคาจำนำเข้าจาก 15,000 เหลือ
ครับผม
นะครับก็ทำให้เป็นประเด็นร้อน
<laughs> ครับ
ที่ทำให้พี่น้องเกษตรกรชาวนาในหลายจังหวัดของประเทศไทยเรามีการเคลื่อนไหว
<laughs> ครับ
นะครับชุมนุมเรียกร้องกันสำหรับจังหวัดพะเยาก็มาอยู่ 2-3 คณะนะฮะ
มา โอ้ครับ
ก็มายืนยัน
ครับ
สนับสนุนนโยบายของรัฐบาลให้รับจำนำต่อไปนะครับหันตัวแต่เรื่องราคาก็บ่อยากให้รัฐบาลลดราคาจากเดิมนะครับ
อ่าครับ ลดราคาลง ครับ
อันนี้ก็ได้มีการเรียกร้องไปที่มาชุมนุมยื่นข้อเรียกร้องข้อเสนอผ่านทางจังหวัดซึ่งผมแล้วก็ในฐานะผู้ว่าการจังหวัดก็ได้รับเรื่องราวก็ได้รายงานไปนะฮะและหลายจังหวัดก็มีการเคลื่อนไหวนะครับ
ครับ ครับผม
เปิ้นมีสมาคมมีอย่างต่างก็เคลื่อนไหวกันไปล่าสุดปรากฏว่าเมื่อวันที่1กรกฎาคมที่ผ่านมานะฮะคณะกรรมการนโยบายข้าวแห่งชาติหรือกขช.ซึ่งมีท่านรองนายกรัฐมนตรีท่านรองนายกกิติรัตน์
ครับ
ณ ระนองได้เป็นประธานเนี่ยนะก็มีการประชุมทบทวนเรื่องนี้ใหม่นะครับ
ครับ ครับผม
ก็สรุปว่าก็ มีมติให้คงราคารับจำนำข้าวเปลือกเจ้า 100% ความชื้น 15% ที่ 15,000 บาทต่อตันดอกเกวียนเหมือนเดิมนะอย่างอื่นก็เหมือนเดิม
ครับ เหมือนเดิมเนาะครับเนาะ ครับ
นะครับแต่จะรับเฉพาะปริมาณที่บ่เกินที่ระบุไว้ในใบรับรองเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนแล้วเท่านั้นนะครับและบ่เกินวงเงิน
อ๋อครับ
500,000 บาทต่อครัวเรือน
ครับ ครับ
นะครับอันนี้ก็ขยายเวลาไปถึง15กันยานะครับ2556ในฤดูกาลผลิตปี
ครับผม
2556 ซึ่งเฮากับผมได้อู้ได้เอิ้นไปตั้งแต่อาทิตย์แล้วว่าของเฮาก็บ่มีผลกระทบใดๆเพราะเข้าเฮาหมดแล้ว
ครับ ครับ เข้าหมดแล้ว
นะครับแต่ว่าในรอบต่อไป
ครับ
เข้าหน้าปีรอบหน้าซึ่งจะออกประมาณตุลาหน้าเนี่ยก็ราคาเพิ่นยังบ่กำหนดเนอะ
ครับ อ๋อครับ
ก็คงต้องฟังต่อแต่ณเวลานี้อันที่ขอ
ครับ
15,000 เพิ่นก็ฮื้อละนะฮะ
ครับผม
แต่อันใหม่นี่ก็ยังบ่ฮู้เด้อนะครับก็ต้องติดตามต่อไปสรุปว่าเรื่องเข้าก็ผ่อนคลายแล้วนะฮะ
ครับ ครับผม
ก็กลับไปตามนโยบายเดิมอยู่ที่ 15,000 บาท
ครับผม
ครับ
ครับ
และในขณะเดียวกันก็ที่ผ่านมาก็มีพี่น้องชาวพะเยาเฮาก็มาเยี่ยมศาลากลางแถม
อ๋อ <laughs> ครับ
<laughs>
หลากหลายกลุ่มเหมือนกันเนาะครับเนาะครับ
เมื่อวันที่2อังคารที่ 2ก็มีมาแถมแต่ว่าเป็นเรื่องของการเคลื่อนไหว
ครับ
ในเรื่องของการที่บหันตัวในเรื่องของการบุกรุกพื้นที่กว้านพะเยาเราบหันตัวในเรื่องที่มีการก่อสร้างอาคารคลังสินค้าของบริษัทใหญ่บริษัทหนึ่งนะฮะที่ตำบลบ้านต๋อมแล้วก็มีการสร้างอาคารที่พัก
อ๋อ ครับครับผม ครับ ครับ
ที่มีความสูงที่เรียกว่าคอนโดอย่างนี้
ครับผม
ก็มายื่นหนังสือผ่านทางจังหวัดบังเอิญวันนั้นผมไปที่เชียงคำมาได้อยู่ปะนะฮะก็ได้มอบหมายให้ท่านนิมิตวันชัยธนวงศ์รองผู้ว่าการจังหวัดพะเยาท่านหนึ่งก็เป็นผู้แทนรับเรื่องราว
ครับผม ครับ
ก็สาระสำคัญก็คือว่าพี่น้องชาวพะเยาประมาณสัก300กว่าคนนะเพิ่นก็มีหนังสือมารวมตัวแล้วก็ยื่นหนังสือผ่านผู้ว่า
ครับ
เพิ่นต้องการให้มีการตรวจสอบให้มีการระงับ
อ๋อ ครับผม
การถมดินการก่อสร้างอย่างต่างๆนะครับ
ครับ
ก็เรียนว่า ในส่วนของห้างใหญ่ที่จะมาสร้างคลังสินค้า พื้นที่ตำบลบ้านต่อมซึ่งมีการถมดินไว้นั้นอันนี้ความจริงก็ได้มีการยื่นข้อเรียกร้องมีการชุมนุมของชาวบ้านมาเป็นพักๆนะ
ครับผมครับ
ก็มีการตรวจสอบก็ค่อนข้างจะชัดเจนว่ามีการถมดินล้ำไปจริง
อ๋อครับ
นะครับแล้วก็ขณะนี้ทางจังหวัดอยู่ในระหว่างการดำเนินการที่จะเพิกถอน
ครับ
โฉนดที่ดินในส่วนที่เกิน
อ๋อครับผมครับ
นะครับที่ออกโดยไม่ชอบเนี่ยก็ต้องมีการดำเนินการตามกฎหมายนะครับเราทำงานตรงไปตรงมาอยู่แล้วแต่ว่าขอเวลาในการตรวจสอบข้อเท็จจริง
ครับผม ครับ ครับ ครับ
พยานหลักฐานต่างๆให้ครบถ้วนนะให้เกิดความเป็นธรรมนะครับแล้วก็ในส่วนของคอนโดสองเจ้านั้นอันนั้นก็เป็นเรื่องของเจ้าพนักงานท้องถิ่นโดยเฉพาะนายกเทศมนตรีพื้นที่เพื่อนเป็นคนอนุญาตจังหวัดไม่ได้อนุญาตนะครับอันนี้มันเป็นกฎหมายในเรื่องของพระราชบัญญัติควบคุมอาคาร
ครับผม อ๋อ ครับผม ครับ ครับ
พ.ศ. 2522เป็นอำนาจของเจ้าพนักงานท้องถิ่นคือนายกเทศมนตรีท้องที่เป็นคนอนุญาตเพิ่นก็ดูแบบแผนผังต่างๆเพิ่นก็คงอนุญาตไปแต่ว่าทางผู้ร้องเรียนชุมนุมเพิ่นก็ขอให้ผู้ว่าได้มีการตรวจสอบใหม่อันนี้ก็เราก็จะได้แจ้งไปยังทางนายกเทศมนตรีทั้งเมืองพะเยาทั้งนายกเทศมนตรีบ้านต่อม
ครับผม ครับผม อ๋อ ครับ
ได้ตรวจสอบข้อเท็จจริงดำเนินการตามหน้าที่ต่อไปผิดถูกก็ว่ากันไปนะครับแล้วก็มีข้อเท็จจริงจะได้ก็รายงานมาทางจังหวัดเราจะได้ชี้แจงให้พี่น้องชาวบ้านที่มีข้อสงสัยได้รับทราบนะครับอันนี้ก็เป็นสิทธินะครับเสรีภาพในบ้านเมืองเราระบอบประชาธิปไตยสงสัยในประเด็นไหนก็สามารถที่จะสอบถามได้นะฮะเราทำงานใน
ครับ ครับผม ครับ ครับผม อืม
หลักการธรรมาภิบาล
ครับผม
ต้องยึดหลัก กฎหมายความถูกต้องเป็นธรรม
ครับ
แล้วก็โปร่งใสตรวจสอบได้อย่างเงี้ยนะครับ
โปร่งใสตรวจสอบได้นะครับ
อันนี้ก็บ่เป็นปัญหาทางจังหวัดเราก็ยินดีที่จะรับฟังในทุกเรื่องนะครับแต่ขอเวลาในการตรวจสอบข้อเท็จจริงหลักฐานพยานหลักฐานต่างๆแล้วก็จะได้
ครับผม ครับ
ชี้แจงได้อธิบายได้วินิจฉัย
ครับ
ให้ถูกต้องเป็นธรรมกันครับ
ครับผมอันนี้นะครับพี่น้องชาวพะเยาเน้อนะครับจะได้แล้วก็อดใจรอแหมสักน้อยหนึ่งนะครับเนาะครับก็คงจะเข้าสู่ช่วงของการดำเนินการตรวจสอบอย่างสักระยะหนึ่งนะครับเนาะก็คงจะเร็วๆเนี่ยนะครับถ้าจะได้มีผลคืบหน้าท่านผู้ว่าก็จะได้เอามาอู้เอิญนำเรียนให้กับพ่อแม่พี่น้องได้รับทราบกันนะครับ
ครับ ครับ
ท่านผู้ว่าครับพอเวลาแล้วก็เหลือเวลาตรงนี้แหมสักน้อยหนึ่งท่านผู้ว่ามีอะไรอย่างจะฝากอู้เอิญให้กับพี่น้องชาวพะเยากันในช่วงท้ายของรายการครับ
ครับก็คงมีแถมเรื่องหนึ่งที่เคยอู้มาครั้งก่อนนะครับก็ยังเป็นห่วงในเรื่องของการแพร่ระบาดไข้เลือดออก
ครับ ครับผม โอ้ครับผม
นะครับเพราะว่ามันเข้าฤดูกาลหน้าฝนปีนี้มันเป็นวงรอบที่มีการระบาด
ครับ
ค่อนข้างหนักในหลายจังหวัดจังหวัดพะเยาเฮาก็ติดอันดับ
ครับผม ครับ
นะมีผู้ป่วยหลายรายนะก็
ครับ
เกิดขึ้นในทุกอำเภอ
ครับผม
นั่นก็ฝากได้ช่วยกันที่จะต้องช่วยป้องกันโดยทำลายแหล่งเพาะพันธุ์ยุงนะครับการที่เอาไปพ่นหมอกควันน้ำยากำจัดยุงนะอันนั้นมันบ่น่าจะได้ผล
ครับ
เพราะมันแก้ปัญหา
<laughs>
เฉพาะตัวยุงที่บินแต่ว่าตัวที่ไข่ที่มันอยู่ในน้ำมันบ่ได้กำจัด
ครับอืม อืมครับ
เพราะนั้นต้องช่วยกันทำลายแหล่งเพาะพันธุ์ยุงกะโหลกกะลายางรถยนต์ที่เก่าๆเก็บไว้ตามข้างบ้านหลังบ้านอะไรอย่างนั้น
ครับ
นะฮะ น้ำที่ขังอยู่ในที่ต่างๆต้องทำลายกันต้องช่วยกันนะครับ
ครับ ครับ
เพราะว่าอันมันก็ไอตัวใหม่มันก็เกิดขึ้นแถม
ครับ
ครับต้องช่วยกันกำจัดนะและระมัดระวังยุงลายด้วยนะครับ
ครับ ครับผม
ยุงลายนั่นเมื่อก่อนเพิ่นบอกหากินเฉพาะเมื่อวันเดี๋ยวนี้เพิ่นบอกเมื่อคืนก็หากินแถม
ครับผม
แล้วก็เกิดขึ้นได้ในคนทุกเพศทุกวัยไม่ใช่เฉพาะละอ่อนนะคนเฒ่าคนแก่
<laughs> เรื่องกลางวันกลางคืนเลย ครับ โอ้
คนใหญ่อย่างเขาเนี่ย
ครับ
ระมัดระวังเลยอย่าให้ยุงกัดนะครับ
ครับผม
ยุงกัดก็ต้องสังเกตมีจุดจ้ำๆแดงๆอย่างเกิดขึ้นอย่างต่างๆต้องระมัดระวังถ้าสงสัยเป็นไข้เป็นอย่างก็ต้องรีบไปหาหมอนะครับ
ครับผมอืม
ช่วยกันป้องกันนะครับป้องกันบ่ให้มีแหล่งเพาะพันธุ์ยุงครับ
ครับ ครับผมกะโหลกกะลาข้างบ้านข้างจองกะความตรวจสอบกันหนึ่งครับเน้อเนาะขี้เหอะขี้หญ้าข้างตาข้างตังในบ้านในจองกะช่วยกันเพี้ยวช่วยกันพัดเนาะบ่ต้องไปให้ยุงมันไปเกาะไปอยู่เนาะครับเนาะ
ครับ ครับ ครับครับ
ครับผมครับวันนี้รายการผู้ว่าพบประชาชนนะครับโดยผมดีเจชาติและก็ท่านผู้ว่าชูชาติกีฬาแปงนะครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาของเฮาก็ต้องขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังนะครับเอาละนะครับสัปดาห์หน้าพบปะกันใหม่นะครับวันนี้ก็ขอนำรายการผู้ว่าพบประชาชนลำลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนนะครับลาพร้อมกันตรงนี้เลยนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับขอบคุณนะครับ